กันที่3 ทานกันนี่กล่าวถึงพระนางผุสดี พระราชมารดาคาบทราบข่าวสารการเนรเทศพระเวสสันดร รับอาสาไปทูลวิงวอนขอโทษกับพระเจ้ากรุงสนชัย ให้ทรงลดหย่อนผ่อนโทษให้แต่ไม่สำเร็จ จากนั้นพระเวสสันดรทรงบำเพ็ญมหาทานเรียกว่าสัตตดกมหาทาน คือพระราชทาน ช้างม้า ราชรถโคนมอย่างละ700 700แล้วทูลลาพระชนกพระชนนี พระนาง มัตสีรำพันถึงความเป็นม่ายจนถึงขึ้นราชรถเวียนรอบพระพารา เป็นการสั่งเมืองมีพราหมณ์4 คนมาทูลขอม้าและราชรถ พระองค์ก็เปื้องปลดพระราชทานให้ ก็จะว่าสักเล็กน้อยโดยสังเขปนะทานกัน พุทธสติ ปิโค เทวี ปางเมื่อสมเด็จพระพุทธดีศรีสุนทรราชมารดา กตุกสาสนา สุตวาย พระนางได้สดับสารคดี อันเดือดร้อน วายจะเนียงละเทศพระเวสสันดรเสียจากวัง เพียงพระสวงจะพินพังพูนทวีต พระชนนีเธอลายลงทรงพระโสกาจินเตตวาย พระสาวนี นิ่งวินิจนึกใน พระหฤทัย ว่าอกเอ๋ย อง ก็เป็นกรรมไฉนน้อยใจ ด้วยชาวเมือง มันมาทำวุ่นขุ่นเคืองหน้าแค้นนัก จำจะไปเยือนพระลูกรัก ทั้งสองสี สมเด็จพระพันปี ดำริงพราง พระนางประจงจับสบายพรัน สะพักพระถันปทุเมศ สมเด็จพระอัครราชกัญญา เสด็จทรงสีวิกากร ก็รีบร้อนมาโดยด่วน ตามท้องฉนวนสนามใน บัดเดียวใจก็ถึงซึ่งพระตำหนัก พระโอรสรักยอดสงสาร ตปาเปตวัง พระนางให้ประทับสีวิกาการกับเกยมา ผุสดีก็ลีลาศเข้าสู่ห้อง ได้สดับเสียงสองราชโอรส เธอก็ทรงกำสดโศกา อยู่ในห้องนิทานนั้นแล ภิกขเว ดูกราสงฆ์ผู้ทรงศีลโอภา ติปางเมื่อสมเด็จพระนางนาถราชพุทธดี ทอดพระเนตรเห็นพระมาสีโศกสะอื้นไห้ กะโลนางพระนางหญิงอาลัยสวมกอดสีสะพาย พาย พระหัตถ์ขวาลูกพระปิศดางพระโอรสเธอก็ทรงพระกำสดสะอื้นไห้ ว่าโอ้พ่อดวง หาลือไทยนายเนตรเวสสันดรของแม่เอ๋ย ไม่ควรเลยพระลูกรักมาต้องโทษอุตสาหะสอสร้างทางประโยชน์อันใหญ่ยิ่ง เห็นยาจกจนจริงไม่นิ่งได้ สู่แพ้เพื่อเจือไป ทุกคำเช้า ก่อการ อะไรเล่าว่าของชาวเมืองมาชวนกันคิดแค้นเคืองกล่าวร้าย เพชรทูล วุ่นวายสนั่นไหว พระเจ้าพ่อ ไม่รอรังช่างเชื่อถือ มันโซพอ ก็ อือไปด้วยสิ้น พระลูกเอ๋ย แม้นเจ้าจะพลัดพรากจากบุรินทร์เรือนหลวงแม่จะกุมกรคอนสวง ไม่ไหว วัน จะผูกพระสอ ให้อาสันสิ้นชีวิตพระโลกาไม่มีผิด สักนิดหนึ่ง ควรหรือชวนกันยกโทษโกรธครึ่งทั้งเวียงชัย ก็จะหา ที่ไหนได้ ดังโลแก้วน้ำพระหฤทัยก็พองแผ้ว ในทางทาน อาชายิกัง ทั้งไตรเพศทิชาการก็เชี่ยวชาญชำนาญหมดพระเกียรติยศก็ปรากฏทั่วทุกทิศา ปฏิลาชูหิอหนึ่งเล่า ท้าวพระยาทุกประเทศก็เกรงพระเดชละยอยอมถวายเมืองน้อมนำเครื่องบรรณาการมาพร้อมพรัง บ้านเมืองก็มั่งคั่งตั้งแต่ว่า จะพาสุขทุกตำบล ควรและหรือประชาชน มาริษยา เพชรทูลพระบิดาให้ขึ้นโกศแม่ จะไปทูลขอโทษดูสักครั้งเพื่อว่า จะเห็นแก่แม่มั่งมิเป็นไร พระลูกเอ๋ย อย่าร้องไห้ ฟังแม่ว่า รัญโยสันติกังคันตวายสมเด็จนางพระยาตรัสปลอบพระลูกแก้วแล้วก็รีราชมาเฝ้าพระบาทราชสามีสมเด็จพระพุทธดียอพระกรชุลีแล้วก็โศกายุ ตอนหน้าพระที่นั่งนั้น แล้ว ตะโตรัตยาวิวัสเนกลันอลุลังสีทิภากร ปางเมื่อพระเวสสันดรบวรราชอนาถา นหาตวายเท้าเธอสะสงทรงสุคนทะลละได้รื่นชื่อนายสาย พระนักงานเชิญผ่านผ้าจีบถวายพุนจิตวาเสด็จเข้าที่เสวยสบายพระทัยแล้วพระพักเธอ พองแผ้วเพื่อจะบำเพ็ญพระโพธิญาณเสด็จออกยังโลงทานทองสนามอำมาตย์หมอบตามตำแหน่งอยู่สะพรัง จึงเผยพระโอษฐ์โปรดประพาสสั่งสหชาติโยธา ให้เบิกเงินตราอาภรณ์เครื่องประดับสำหรับแต่งแล้วสั่งวิเศษให้จัดแจงเครื่องกระยาหารของข้าวหวานสำหรับจะประราชทานคนเข็นใจ จนทั้งสุราเมรัยไม่ควรจะให้เป็นทานโซนดานางเททวลุนิง กลัวว่านักเลงสุราบานจะติดชินเธอก็ให้พระราชทานสินทุปการ แล้วให้จ่าแจกสัตตสดกมหาทานเป็นต้นวาง โคชสาร สิ่งละ700 700 สัพพาลังกาลภูสิเต งประดับอาภรณ์ห้อยหัวดูเฉิดฉาย ดารารายรัตนะปะคนทองตาข่ายกรองปกกระพองหัตถี ขามนิเย พีมีนายหัตถา จารย์ขีประจำคอมือถือขอ ครำดำสุวรรณคดจะสาน แต่ละตัวละตัวนั้นเลี้ยวแรงร้ายคำรนมาตังเคียเกิดในป่าต้นหางปกสนสมตระกูลหที สตังอันสเตทัตวาย ให้จ่ายแจกอัสดรราชภาชี เลือกที่ตัวดีดีเรื่องนรงองอาจสินทเวสีขพาหเน เกิดแต่ชาติสินทบขวบขีตีตลบตาลวยลายอยู่ปืนไฟไม่ทนถอย ลางตัวนั้นก็พยศย่างยำซ้ำลอยอยู่กับที่ ล้วนแต่ชาติพาชีระวางใน เครื่องอานใส่ประภัยพร้อมย่อมเจริญตายขามนิเย พีมีนายมา ถือไม้แส่ ทุกคนหมดสัตตังละทสเตทัตวางให้จ่ายแจกราชรถอันบรรจงพร้อมนั่ง ไปด้วยกุมกำกงอลงกร งอนแอกแปลกบัลลังก์สุวรรณจะโลฉลากเป็นชั้นชอย สัพพาลังกาลภูสิเต ประดับด้วยเพชรพลอยย้อยระยับระดับสี เทียมด้วยสินทบภาชี ทั้งคู่ นายสารถีถือธนูดูสง่าในตานั้นลึกก็กรอกรมในราชรถนั้นนางสนมนั่งสงเงียมอยู่คนทันนั้นก็ทัดเทียมปทุมทองวิมลพักก็ผุดพองละอองนวลดวนนั้นหรือน่าจะเชยชวนยวนวิญญาณ นิคราชูหิอลังกตายประดับเครื่องอาภรณ์พลายพลานดังสุลางนางสวรรค์ในชั้นฟ้า สัตเทอนุสติ ทัตวา ให้จ่ายแจกโคนมอีก700มิได้ขาดทางท่าทาสี ก็สิ้นเสร็จ ฝ่ายสมเด็จพระเวสสันดรให้ปราวร้องชาวพระนครในขอบเขตขันธสีมาเมือง ยาโจกก็แน่นเนืองเข้ามาละพระราชทานบางก็สองสาธุการอนุโมทนา บางก็โศกาปรึกษากัน ว่าชาวเราเอ๋ย นับวันจะอดอยากด้วยพระทูลกระหม่อมจะมาพลัดพรากไปจากแล้ว ดังดวงเดือนประทีปแก้วจะล่วงลับเราคนจนก็จะอาภัพอัปภาคเราคนจนก็จะอาภัพอัปภาคแสนกันดาร จะได้รับพระราชทานก็แต่ในวันนี้ บางก็ร้องไห้ อยู่อึงมีนาเวทนา ปางเมื่อพระจอมประชามหาเวสสันดรดวงดีโลกเธอยอยกตตสดกมหาทานแล้ว พระทัยเธอ ก็ผ่องแผ้วชื่นบานต่อประทานบารมี แห่งนอพระชินสี นั้น แล มาสิเอ้ย พ่อไม่ได้ไล่ลูกนะลูก พ่อไล่พระเวสสันดรคนเดียว ลูกไม่ต้องไปนักอยู่วังนี่แหละ แม่สีก็ เนาะ กลัวเป็นม่ายโยม เพราะว่า อยู่คนเดียวก็ไม่มีผัวก็เหมือนคนเป็นม่ายเนาะ พระเจ้ากรุงสนชัยบอกไหนเอา เป็นม่ายมันทุกข์ยังไงเล่าให้พ่อฟังสิ ก็จงจะว่าสักหน่อยนึงดูมีเนื้อมาเปล่า จะสา ทุก ยก บรรยาย ถึงเรื่อง แม่ไม้ รายอย่างเมีย แม่ไม้ผัวตายบังลายผัวอย่างบังลาย นั้นนา ผัวหลบหนี บังลายทิ้งผัว หนี คุณพี่เพราะชะตา ไม่ดีแกจึงอยู่คนเดียวระวังน่าจะไป ทางไหน ระวัง ไว้นะนะผู้ชายปากกล้าก็มันจะมาลุมมาเกี้ยวผู้ชายเจ้าไว้ชู นะจะกลัวเกลียวเอาเกาะแกะพูดเกี่ยวว่าไม่กลัวเกรงพอสิ้น บุญผัวเหมือนตัวสิ้นหลักชายหันชายหักงลมข่มเหงอย่าหลงละเลิงในเชิงนักเลงจะต้องเท่งเต็งนะลำบากตัว ถ้าทำมาตัวดีเขาดูถูกไม่ได้อย่าทำตัวเลวไหล เสมือนเรือ ลัวลัวแล้วว่าจะลมนะจมก้นจัวสองผัวสามผัวไม่ได้พึ่งพาพอตกเป็นไม้ ยิ่งชายและมองจูจีคอยจ้อง คอนนะจะว่า ไอ้คนละปากบอนนี่มันก็คอนนินทานะต่างๆนานา ให้ช้ำสวงใน แต่พอผัวตายพูดกันนะเป็นตับนวมีไฟ ที่ลับลมมาสายลายนะบังว่ายักลมนะหรือคมมาลายผัวตัวนะจึงตาย เสนียดตน ที่ไหนผัวทิ้งนะเขาว่า ผัวท้อปากจัดดาจอวันละหลายหนผัวคง ลำคาญอับอายคนผัวจึงกระโจนหนีจากจรนวสารพัดนาที่เขา จะพูดในบางก็พากันขุดในบางก็พา กันคอนขันจะทาแป้งน้ำนาเมื่อยามร้อนและแต่งตัว เมื่อก่อนแล้วก็แลเห็นหมอตา เขาพางกันเข้าว่ากะเศร้าเย้ายัว ว่าอยากจะมีผัวนะกระมังนางคันเราว่าปล่อยตัวปล่อยหน้าตามันก็พา กันว่านะไม่เข้าที ว่าปล่อยตัวใหญ่ คงทุกข์ยากแต่พอผัวพรากลงไปเป็นผี ดูเป็นคุณป่า ปาราข้างปีติเตียนโนนนี่นะทุกนายนางครั้นเราเหลือแปลหรือมันก็ว่าเล่นตา พอเดินก้มหน้า มันว่างต่างๆนะมาทำปั้นปึง ดูว่าปึงปังไว้ยศนะไว้อย่างทำมันยาเมื่อผัวยังอยู่ดูสิไม่สู้ว่าจะยากผัวทั้งสำนักนะเขานับถือหน้า เหมือนเรือนนะมีรั้วหรือมันก็เข้าว่าตำลาหมดบุญนะผัวลาเมื่อลัวไม่มีว่าทุกข์ของใคร ที่ไหน จะเท่าว่ามีแต่โศกเศร้าว่าหน้ามองสีทุกข์ร้อนเข้ารมนะ ซุมอินนาเซียทุกข์โนนทุกข์นี้ต่างๆ นานา จบกัณฑ์ที่ 3 กัณฑ์